อ่าโอเค อ้าวเด็กๆเมื่อกี้นี้นั่งสมาธิแล้วใช่ไหมคะใครนั่งสมาธิแล้วยกมือขึ้น อ่ายกมือขึ้น โสพิตาโสพิตากล้องเปิดป่ะลูกกล้องเปิดไม่ได้เหรอคะ อิ่มอุ่นเปิดได้ไหมคะอิ่มอุ่น จะเข้าห้องเรียนไม่ต้องถามว่าวันนี้ครูเรียนไหมคะเพราะว่าคนที่เรียนคือใครคะ
นักเรียน
อ่านักเรียนเป็นคนเรียนค่ะครูสอนไหมคะ
สอน
มีวันไหนที่ไม่สอนไหมคะ ไม่มี นะไม่มีตามตารางสอนเป๊ะ รอตรงเวลาด้วยแต่จะรอดูว่าใครจะเข้ามาก่อนใครจะเข้ามาหลังเพราะครูขี้เกียจเปิดรอ นะบิ๊กแบ๊กครับผม บิ๊กแบ๊กเวลาทำงานใหญ่นี่นะลูก กรุณารอบคอบนิดหนึ่ง นะคะ ทำงานให้รอบคอบ แล้วหนูจะเก่ง อ่ะ วันนี้จะให้เรียนกับพี่หมี พี่หมีจะสอนเรื่องวรรณสีจริงๆแล้วเราเรียนไปแล้วเรียนหลายรอบแล้วเราเรียนตั้งแต่ป หนึ่งป สองป สามแต่ว่าความเข้มข้นของแต่ละปเนี่ยมันก็จะต่างกันใช่ไหมคะ ทีเนี้ย รอบเนี้ย ครูจะเน้นในเรื่องของการที่ หนูจะต้อง รู้จักที่จะนำสีตรงเนี้ยไปใช้ให้ถูกต้อง นะคะ รู้จักที่จะนำสีตรงนี้ไปใช้ให้ถูกต้องควรจะไปใช้ตอนไหนสีแบบนี้มันควรจะไปใช้ยังไงนะแต่ก่อนที่จะไปใช้ยังไงเราต้องรู้พื้นฐานของมันก่อนไม่ต้องพิมพ์ชื่อนะคะพิมพ์ชื่อทิ้งไว้แต่ไม่เข้าเรียนก็มีค่าเท่านั้นนะคะ บางคนเข้ามาพิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่อทำไมคะห้องนี้ไม่มีการพิมพ์ชื่อค่ะ บอกเพื่อนด้วยนะคะ พิมพ์แชทบอกให้ครูที ห้องนี้ไม่มีการพิมพ์ชื่อนะคะ เพราะว่าครูไม่ดูจากการพิมพ์ ครูไม่ดูจากการพิมพ์ชื่อเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ครูต้องการงานให้ส่งงานมีความรับผิดชอบนั่นแหละคือสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุด นะคะ เรียนห้องศิลปะงานมาคะแนนไป นะคะคะงานมาคะแนนไป ถ้างานไม่มาคะแนนไปไหม
ไม่ไป
ศิลปะกันนะครับ
ไม่ไป
พร้อมกับ
นะคะ อาจจะได้ยินไหมได้ยินเสียงไหมเมื่อ
ร้อนทั้งหมดเจ็ดสี
มีไหมได้ยินไหม
วรรณสี
ไม่
คือ
ถ้าไม่ได้ยินไม่เป็นไรนะเพราะว่า เดี๋ยวอธิบายเลย เดี๋ยวจะมีวิดีโออยู่ในนั้นแล้ว นะคะ วิดีโอนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะแทรกลงไปในใบงานอยู่แล้วจะดูซ้ำได้อีกอีกรอบกี่รอบก็ได้จะดูเท่าไหร่ก็ดูได้ นะคะ ที่สำคัญดูด้วยในตอนที่ครูสอนเนี่ย อธิบายไว้ว่าอย่างไร นะคะ วรรณะสี นะวรรณะสีสังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะมันจะมีสีที่อยู่ตรงกลาง นะ อ่าบ้าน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 ที่ขายของปิดไมค์ด้วยจ้ะ ดูตรงกลางนะคะลูก สีที่อยู่ตรงกลางก็คือสี สีลายตอบ สีอะไร เห็นไหม สีอะไรคะสีที่อยู่ตรงกลางพวกเขาเนี่ย สามารถที่จะไปได้ทั้งสองวรรณะเลยเนี่ย สีอะไรคะ เห็นชัดไหม เห็นชัดไหมเอาไม่เปิดไมค์จะพูดยังไงล่ะลูก เห็นชัดไหมเวลาตอบเปิดไมค์ค่ะ ไม่ตอบปิดไมค์ เห็นไหมคะตรงกลางเนี่ยข้างบนเนี่ยสีอะไร สีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
ฮะสีส้มเหรอข้างบนเนี่ย สีอะไรคะ
ไม่เห็นครูไม่เห็นครูแชร์หน้าจอครับ
อ๋อไม่ไม่ได้เหรอเฮ้ยแชร์แล้ว
ทำไมเรามองไม่เห็นเลย
อ้าวยังไม่เห็นเหรอเอาใหม่
ยังไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเอาใหม่ไม่เห็นเอาใหม่
ก็มองไม่เห็นเลยค่ะ
เห็นยัง
แล้วค่ะ
แล้วนั่งเงียบทำไมอ่ะ ป๊าด เอาใหม่งั้นเอาใหม่
สีเหลืองค่ะ
ฮะ เห็นยังตกลงเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วนะคะ อ่ะ เออ ทีหลังบอกไม่เห็นหน้าจอบอกเลย อ่ะเห็นไหมคะว่าสีไหนที่มันอยู่ตรงกลางอยู่ได้ระหว่างสองวรรณะเลย
สีเหลือง
สีอะไรคะ
ม่วง
สีม่วงกับสี
สีเหลืองค่ะ
สีม่วงกับสี
เหลืองค่ะ
เหลือง
เหลือง
สีม่วงกับสีเหลืองอยู่ได้ทั้งสองวรรณะวรรณะที่อยู่ด้านสีส้มสีแดงสีม่วง แดงคือวรรณะร้อน สีที่อยู่ทางด้านขวามือของนักเรียน ก็คือวรรณะเย็น นะคะสีทั้งสองวรรณะเนี่ย มัน มันเกิดจากการผสมสีทั้งหมด ทั้งหมดกี่ขั้นวะ ทั้งหมดสามขั้น นะคะดูนะคะมาแยกสีวรรณะสีอุ่นก็จะมีอย่างนี้ มีทั้งหมดกี่สี กี่สีคะ
สาม
มีกี่สีคะ สีอุ่นมีกี่สีคะ
สามค่ะ
สามเหรอคะลูก ดูดีๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดสีเห็นไหมคะเจ็ดสีอันนี้สีวรรณะอุ่น นะคะเจ็ดสีเวลาที่วาวาดรูปก็จะอยู่ใน สีพวกนี้จะอยู่ในภาพจะไม่มีสีน้ำเงินมาปนเลยเห็นไหม นะจะมีน้ำตาลจะมีดำก็มาผสมหน่อยนึงก็ยังได้ เห็นไหมคะ เนี่ย จะไม่มีสีเขียวต้นไม้ก็ไม่เขียวเห็นไหมคะ ต้นไม้ก็จะเป็นน้ำตาล จะเป็นออกน้ำตาล เห็นไหมคะ
ครูไม่ได้ครู
อ่ะทีนี้มาเป็นวันนะสีเย็น วันนะสีเย็น นะดูนะมีสีอะไรบ้างเห็นไหมยังมีสีสีเหลืองอยู่มันเป็นกลางไงลูก เมื่อมันเป็นกลางปุ๊บมันก็เลยอยู่ได้ทั้งสองสี มาอีม่วงก็ยังมาอยู่อีกเหมือนเดิมเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นสีที่ต่างก็จากสีตรงนี้ก็คือ คือสีอีกอีกอีกห้าสี นะคะที่ต่าง นะก็จะมีทั้งหมดกี่สีคะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี เห็นไหมคะ เวลาที่เราระบายกลุ่มสีพวกนี้เราก็จะมีแต่สีที่เป็นสีโทนเย็นจะมีสีเหลืองปะปนมาก้อนนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นสีที่จะเชื่อมบรรยากาศ นะคะ ดูลักษณะชิ้นงานนะ แล้วเวลาที่เราวาดเราก็จะต้องวาดออกมาให้มันได้ตามนี้ นะคะเราก็ต้องรู้จักการใช้ภาพภาพสีโทนร้อนมักจะอยู่ในเวลาไหนคะ อะ
ร้อนค่ะ
ไม่ใช
กลางวัน
่ภาพสีโทนร้อนนะเราจะระบายตอนบรรยากาศแบบไหนคะ
ตอนเย็นค่ะ
ภาพสีโทนร้อนนะ
เย็นค่ะ
โทนร้อนตอนเย็นเหรอลูก
วัน
อ่าตอนกลางวันตั้งแต่เช้ามายันเวลา
ค่ะ
ประมาณมืดมืดเพโพเพใช่ไหมคะตอนที่ยังไม่มืดเท่าไหร่อันนั้นจะเป็นโทนร้อนแล้วหลังจากพอเริ่มโพเพมาตอนมืดเป็นโทนอะไรคะ
เย็นค่ะ
อ่าเป็นโทนเย็นนะเพราะฉะนั้นเวลาเราวาดรูปเราก็ต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน นะต้องต้องนึกถึงว่าเวลาที่เราจะใช้สีเนี่ยเราจะใช้สีแบบไหนได้บ้างไม่ใช่ระบายสีตอนกลางคืนเราใช้สีแดงแป๊ดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันก็จะทำให้ลักษณะของสีนั้นเปลี่ยนไป ลักษณะของการใช้สีนั้นเปลี่ยนไป นะ มาดูต่อไป พี่หมีจะไอพี่สิงโตจะบอกอะไรเราอีก พี่สิงโตให้เราดูภาพ อ่ะ อันนี้เห็นไหมว่ามันมีทั้งร้อนและ และเย็น เราจะเรียกว่าวันนะอุ่นก็ได้นะคะวันนะอุ่นวันนะเย็นก็ได้นะ เขาเขาเรียกได้สองแบบ นะคะวันนะสีร้อนก็คือวันนะสีอุ่นอันเดียวกัน นะคะ อันนี้เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากพี่หมีเอาเองในวิดีโอเนาะ ในวิดีโอพี่หมีก็จะเล่า ว่าภาพนี้มันมายังไงไปยังไงแล้วมันจะใช้สียังไง นะคะ ครูเล่าอาจจะไม่เท่ากับพี่หมีละไอพี่พี่สิงโตเล่า อ่ะเรามาดูกันว่าคนนี้เขาจะทำอะไร อ่าคุณนี้จะทำอะไรให้ถ่าย ให้ถ่าย
จะว่า
ให้ถ่าย ให้ถ่ายถ่ายไหม ไม่ถ่ายเปิดเลย
สมศรีให้เป็นการบ้านอยู่หรอจ๊ะ
จะว่าวาดรูป
อื ม
เขาต้องทำการบ้าน
โอ้โห สวยจังเลย
เขาวาดรูปเป็นการบ้าน
จริงเหรอโดนัท แต่เรายังไม่รู้ว่าจะลงสียังไงดีเลยอ่ะ
อ่าวาดรูปแล้วไม่รู้จะลงสียังไงทำยังไง
นั่นอาต้นวิ่งออกกำลังกายอยู่
เออทำยังไง
ดูเหมือนว่ากำลังจะวิ่งมาทางนี้แล้ว
ถามใครเขาถามใคร เขาถามใครคะ ถ้าเราไม่รู้เราทำไม
อ้าวลูกไม้ วาดภาพอะไรอยู่จ๊ะทำไมวาดสองภาพเหมือนกันเลยอะ
เราทำไมคะ
ครูสมศรีให้วาดภาพที่เป็นสีโทนร้อนและโทนเย็นครับ แต่ผมยังไม่เข้าใจสีเลย
อะ ยังไงคะ ถ้าเราไม่รู้เราต้อง
อ๋อ ก่อนอื่น
ปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ
ต้องรู้จักวงจรของสีก่อนนะลูก
อ่าดูเรื่องวงจรสี
หรือที่เราเรียกกันว่าวงสีธรรมชาติ
ก่อนจะวาดรูปต้องดูวงจรสี
ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยทำให้เกิดความเข้าใจ และสะดวกในการเลือกสีนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆทางศิลปะ
นั่นน่ะสิคะ มันก็แค่สี จะให้ความรู้สึกได้ยังไงกัน
สีในวรรณะร้อนก็อย่างเช่น ภาพดวงอาทิตย์ เราก็จะลงสีโทนร้อนเพื่อให้ความรู้สึกที่ร้อนแรง ส่วนภาพต้นไม้ เราก็จะลงด้วยสีเขียว เวลาเรามองอะไรที่สีเขียวๆ ก็จะทำให้รู้สึกเย็นตา สบายใจ และสดชื่นยังไงล่ะจ๊ะ วรรณะสีในทางศิลปะ ได้มีการแบ่งวรรณะของสีจากวงสีธรรมชาติออกเป็นสองวรรณะ นั่นก็คือวรรณะสีร้อน และวรรณะสีเย็น ไหนเรามาดูภาพที่หน่อไม้วาดไว้สิ
นี่ครับ ผมวาดต้นไม้ต้นนั้น อย่างนี้ผมก็ต้องระบายสีเหมือนธรรมชาติ ก็จะเป็นโทนสีเย็นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้า
ผมจะร่างภาพต้นไม้เหมือนกันสองต้นได้ไหมครับ แต่ผมจะลงสีไม่เหมือนกัน ต้นหนึ่งจะเป็นสีในวันหน้าร้อน ส่วนอีกต้นหนึ่งจะเป็นสีในวันหน้าเย็น
ก็ดีเหมือนกันนะ คราวนี้ล่ะ หน่อไม้จะได้เห็นความต่างอย่างชัดเจนเลย ระหว่างโทนร้อนกับเย็น มานี่มา อาจะสอนวิธีลงสีให้ดูนะ
โอ้โห อาต้นระบายสีเก่งจังเลย สวยมากๆเลยครับ มาพวกเรามาลองระบายสีดูกัน
ภาพแรกเป็นสีวันหน้าร้อน ภาพที่สองเป็นสีวันหน้าเย็น
เห็นการบ้านยัง
เห็นแล้วค่ะ
ทำอะไรคะ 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 ทำอะไรนั่งยิ้ม
ให้เรา
ทำอะไรนั่งยิ้มอะไรกด ทำอะไรคะ
แล้วระบาย
เห็นการบ้านยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
อ่ะการบ้านทำอะไรคะ
ครับ
วาดรู
วาดรูป
ประบาย
วาดรูปอะไรก็ได้เหมือนกันสองภาพ แต่ข้างหนึ่งเป็นสีวรรณะร้อน ข้างหนึ่งเป็นสีวรรณะเย็นนะคะ วาดรูปอะไรก็ได้สสองภาพเหมือนกันไอ้เหมือนกันทั้งสองภาพ ก็คือพับกระดาษครึ่งหนึ่งแล้วก็วาดซ้ายกับขวา ข้างซ้ายเป็นสีวรรณะร้อน ข้างขวาเป็นสีวรรณะเย็นนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ แต่ว่า
โอเค
แต่ว่าอย่าลืมอย่าลืมทำใบงานหลังหลังดูวิดีโอด้วยนะคะ มีวิดีโอเพิ่มเติมไปให้นะคะ โอเคนะคะ ดูลิงก์นะคะ แล้วทำงานตามลิงก์นะคะ bye bye
บ๊ายบาย
เดี๋ยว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 เปิดกล้องก่อน เช็คบิล เช็คบิล เปิดกล้องก่อน นับหนึ่งถึงสามใครไม่เปิดกล้องแสดงว่าไม่ได้อยู่ในจอ เอาแค่เอากล้องมาฝากไว้เฉยๆ นับนะ หนึ่ง สอง สาม อะไรเนี่ย กุลพรคือใครอะลูก ไม่มีคนหนึ่งนะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย